ตอนนี้ทีมธรรมยาตรา ซึ่งนำโดยพระธรรมทูตไทยสายต่างประเทศพร้อมผม กำลังเดินทางสู่แม่น้ำเนรัญชรา ซึ่งเป็นสถานที่ที่นางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาสต่อพระพุทธเจ้า และเป็นสถานที่ที่พระพุทธองค์ทรงอธิษฐานลอยถาด ในอดีต ขณะที่พระพุทธองค์บำเพ็ญทุกขกิริยาอยู่ที่เขาดงคัสริ ในตำบลอุรุเวลาเสนานิคม อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านนางสุชาดา ซึ่งเป็นธิดาของคหบดีผู้มั่งคั่งในตำบลนั้น ได้นำข้าวมธุปายาสใส่ถาดทองคำจนเต็ม ไปถวายพระพุทธองค์ ซึ่งประทับอยู่ ทรงหันพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก พระสิทธัตถะได้เสวยจนหมด และทรงถือถาด ลอยลงไปในแม่น้ำ อธิษฐานเสี่ยงพระบารมีว่า ถ้าหากข้าพเจ้า จะได้บรรลุอนุรุตตสัมมาสัมโพธิญาณ ขอให้ถาดนั้น จงลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ด้วยอานุภาพบารมีของพระองค์ ถาดทองคำก็ลอยทวนกระแสน้ำขึ้นไป ประมาณหนึ่งเส้น แล้วจมลงในเส้นดิ่ง ตรงกับต้นศรีมหาโพธิ์ที่ตรัสรู้ ซึ่งอยู่บนฝั่งทางทิศตะวันตก มาฟังเรื่องราวของพุทธประวัติที่สำคัญในช่วงนี้ โดยพระธรรมทูตไทยสายต่างประเทศ ฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ
ด้านนี้เราอยู่ระหว่างสะพานข้ามนะจากฝั่งพุทธคยาไปยังฝั่งบ้านนางสุชาดา ที่เห็นด้านหน้านี้เป็นสายน้ำนะ สายยาวนั่นก็คือสายแม่น้ำเนรัญชรานะ ซึ่งก่อนที่พระพุทธเจ้าจะได้มาบำเพ็ญเพียรที่ใต้ต้นศรีมหาโพธิ์ก็อยู่ฝั่ง บ้านของแม่นางสุชาดา แล้วก็ได้ข้ามแม่น้ำเนรัญชรามายังฝั่งต้นศรีมหาโพธิ์
เมื่อประมาณ 2,600 กว่าปีที่ผ่านมานะครับ เราย้อนรอยอดีตในครั้งพุทธกาลที่ได้ เสด็จมาณตรงนี้ เป็นสถานที่พระพุทธเจ้าได้ รับข้าวมธุปายาสมาจากนางสุชาดาแล้ว จะมาทำการอธิษฐานลอยถาดณจุดตรงนี้นะครับ ท่านพระอาจารย์เอก
ครับผม
เมื่อ 2,600 ปีที่ผ่านมา
ครับผม
ในช่วงฤดูฝนวันมาฆบูชา
ครับ
ที่เดินที่พระพุทธเจ้ารับ ถาดมาแล้ว
รับข้าว
จากนางสุชาดา
มุทุปายาต
รับข้าวเป็นถาดทองคำด้วย
ถาดทองคำครับผมอาจารย์
ลอยอธิษมา
ก็ฉันเรียบร้อยแล้ว
ทำการ ใช่ครับ มาลอยอธิษฐานตรงนี้ฮะถ้าเรา ไม่มีบุญบารมี ที่จะสำเร็จเป็นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอให้ถาดนั้น ลอยตามน้ำและจมลงไป
ครับ
แต่ ถ้าข้าพเจ้ามีบุญได้สำเร็จเป็นอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
ครับ
ขอให้ฐานนั้นลอยทวนน้ำ
ทวนน้ำใช่ปรากฏว่าเหตุการณ์ครั้งนั้น
ทวนน้ำก็ได้ลอยทวนน้ำครับ
เป็นนิมิตหมายว่า
นิมิตหมายเป็นอย่างหนึ่งแล้วว่า น่าจะได้ บรรลุเป็น
ตามที่ได้ตั้ง
ตั้งปณิธานเอาไว้
ปณิธานเอาไว้นะหลังจากที่ เหตุการณ์ครั้งนั้นผ่านไปแล้วเมื่อเจ้าชาย
เจ้าชายสิทธัตถะ
เจ้าชายสิทธัตถะซึ่งยังไม่ได้บรรลุธรรม
ยังไม่ได้บรรลุธรรม
เมื่อได้อธิษฐานอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วทีนี้ก็จะเดินจากฝั่งนี้นะ
เดิน แต่ช่วงนั้นมันมีน้ำนะอาจารย์
เดินข้าม
เดินข้ามไปครับเห็น
ใช่ ก่อนวันเพ็ญเดือน
พุทธคยา เดือน 6
6 แสดงว่าน้ำก็
เป็นวันวิสาขะไม่มาก
ไม่มาก อาจจะต้องลุยน้ำสักเล็กน้อยพระเจ้าก็ได้เสด็จลงไปที่ท่าน้ำเนรัญชราและข้ามแม่น้ำเนรัญชราข้ามไปยังฝั่งที่เราเห็น
เนรัญชราข้ามไป
พุทธคยาเจดีย์ซึ่งมีต้นสี
ศรีมหาโพธิ์
มหาโพธิ์อยู่ตรงจุดนั้นอยู่นะได้เดินตรงจุดนี้เลยนะฮะจุดนี้ข้ามแม่น้ำเนรัญชราแล้วก็ไปบำเพ็ญ
บำเพ็ญเพียรจนได้สำเร็จเป็น
เพียร
พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ
มาสัมโพธิญาณ ได้เกิดพระบรมศาสดาขึ้นในวันเพ็ญ
เดือน 6
เดือน 6นะฮะเกิดเป็นพระพุทธเจ้าในวันเพ็ญเดือน 6แล้วก็สืบเนื่องมาจนถึงตั้งแต่สมัย
สมัยครั้งพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบัน 2,600 ปี
2,600 ปีนะฮะนับตั้งแต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้นะฮะ
ทำให้คนไทยนั้นจะต้องเดินทางมาณจุดตรงนี้
ครับผม
เพราะพระพุทธเจ้าทุกองค์จะต้องมาตรัสรู้ณดินแดนตรงนี้ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่สุด
ครับผม ครับผมนะนี่ถ้าพูดถึง ชาวพุทธทั่วโลก
ทั่วโลกฮะ
นะฮะก็ต้องมีจุดมุ่งหมายที่จะต้องมาที่
จุดตรงนี้
จุดนี้นะฮะพุทธคยา
นั่งสมาธิที่ไหนก็ไม่มีความสงบต้องมานั่งที่นี่เท่านั้นใช่
ครับผมต่อจากนี้ไปเราก็จะไปเยี่ยมชมบ้านนางสุชาดาเป็นลำดับต่อไป
สุชาดา